อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้เนาะจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องพีทาโกรัสนะคะ ก็จะสอนพื้นฐานนะว่าพีทาโกรัสคืออะไรนะคะพีทาโกรัสนะคะมันจะเป็นความสัมพันธ์เนาะของด้านนะคะของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะก็คือรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมนะคะเป็นมุมฉากแบบนี้นะคะหนึ่งมุมอ่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักกับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากตรงนี้กันก่อนเนาะ ด้านนะคะที่อยู่ติดกับมุมฉากนะคะเราจะเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากนะ ตรงนี้กับตรงนี้เราจะเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากเนาะเดี๋ยวเราให้สัญลักษณ์เป็น A กับ B แล้วกันเนาะอันนี้ด้าน A นะคะอันนี้ด้าน B อ่ะ ด้านที่อยู่ติดกันกับมุมฉากนะคะเรียกว่าด้านประกอบมุมฉากนะส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะที่อยู่ตรงข้ามกับมุมฉากเนี่ยเราจะเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะซึ่งด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากเนี่ยจะเป็นด้านที่มีขนาดความยาวที่สุดนะคะอ่ะ จากโจทย์ข้อนี้นะคะเรากำหนดให้ด้านประกอบมุมฉากเนี่ยเป็นสามกับสี่แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยเป็นห้าแบบนี้นะคะสูตรนะคะที่ใช้ในเรื่องของ สามเหลี่ยมมุมฉากนะคะก็คืออ่ะคืออะไรเอ่ย คือ c ยกกำลังสองนะคะเท่ากับ a ยกกำลังสองบวกด้วย b ยกกำลังสองเนาะสูตรนี้เนี่ยเขาจะมักนิยมเขียนกันนะคะแต่ที่อยากจะให้จำเนี่ยไม่อยากให้จำแบบนี้นะคะอยากให้จำว่า ด้านตรงข้ามมุมฉากอ่ะ อยากให้จำว่าตรงข้ามมุมฉาก ยกกำลังสองเท่ากับ ด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองนะคะ ประกอบมุมยกกำลังสองบวกด้วยประกอบมุม ยกกำลังสองนะทำไมถึงอยากให้จำแบบนี้มากกว่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ยโจทย์เขาอาจจะไม่ได้มาบอกว่าเป็น A B C แบบนี้นะคะให้เรารู้หลักการนะคะ อ่ะอย่างกรณีโจทย์ข้อนี้ค่ะ ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองถูกไหมก็คือห้ายกกำลังสองอ่ะห้ายกกำลังสองเนี่ยจะเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองแล้วมาบวกรวมกันเนาะด้านประกอบมุมฉากก็คือตรงนี้สามถูกไหมคะก็คือสามยกกำลังสองบวกด้วย อ่ะอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านประกอบมุมฉากคืออะไรคะคือสี่ใช่ไหมก็คือสี่ยกกำลังสองเนาะอ่ะเราลองพิสูจน์ดูซิว่ามันตรงกับทฤษฎีไหมอ่ะห้ายกกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่คะห้าคูณกันสองครั้งห้าห้ายี่สิบห้า เท่ากับสามคูณกันสองครั้งสาม สาม เก้าถูกไหมสี่คูณกันสองครั้งก็คือสี่ สี่ สิบหกอ่ะสิบหกบวกเก้าได้เท่าไหร่คะได้ยี่สิบห้าถูกไหมคะอ่ะอันนี้ก็ได้ยี่สิบห้าเป็นไงคะทฤษฎีนี้ก็คือตรงนะคะอ่ะอ่ะส่วนใหญ่นะคะโจทย์เนี่ยเขาจะนิยมให้หาด้านประกอบมุมฉากอ่าด้านตรงข้ามมุมฉากอะค่ะบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ให้ตัวเลขนี้มาเนาะเขาอาจจะไม่ได้ให้ห้ามาเขาให้มาแค่ด้านประกอบมุมฉากแบบนี้นะคะเราก็ทำการหาด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากได้เนาะโดยการนำด้านประกอบมุมฉากเนี่ยมายกกำลังสองแล้วนำมาบวกกันเนาะแล้วอีกกรณีหนึ่งนะคะบางทีเนี่ยโจทย์เขาอาจจะให้มาด้านประกอบมุมฉากกับด้านตรงข้ามมุมฉากแล้วให้หาด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งก็เป็นไปได้นะอ่ะอย่างสมมุติอย่างเช่นอ่ะเดี๋ยววาดภาพก่อนอ่ะอันนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะสมมุติให้อันนี้เป็นสิบสามละกันอ่ะอันนี้เป็นสิบสองแบบนี้ค่ะเออโจทย์เขาต้องการให้หาอีกด้านหนึ่งนะคะเขาต้องการให้หาด้านนี้อ่ะนี่ให้เป็นตัวแปรเป็น x นะคะเราจะหาได้อย่างไรเนาะอ่ะก่อนอื่นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเราต้องรู้ว่าด้านไหนคือด้านประกอบมุมฉากถูกไหมด้านประกอบมุมฉากคือด้านที่อยู่ตัดติดกับมุมฉากนะอ่ะก็คือ x ใช่ไหมคะคือด้านนี้กับด้านนี้อ่ะเราก็เข้าสูตรเลย x ใช่ไหมยกกำลังสองบวกด้วยอีกด้านก็คือสิบสองถูกไหมคะสิบสองยกกำลังสองจะเท่ากับอะไรคะเท่ากับสิบสามยกกำลังสองเนาะแบบนี้อ่ะคราวนี้ค่ะพอเรามาถึงตรงนี้แล้วเราก็ใช้ความรู้ในเรื่องของการแก้สมการนะคะมาทำได้เลยอ่ะเนาะสิบสามนะคะคูณกันสิบสามคูณกันสองครั้งเป็นเท่าไหร่คะสิบสามยกกำลังสองก็จะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าถูกไหมสิบสองคูณกันสองครั้งหรือว่ายกกำลังสองก็เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะอันนี้ก็เป็น x กำลังสองเหมือนเดิมเนาะบวกกันอ่ะหลักการแก้สมการนะคะจำกันได้ไหมก็คือเราจะใช้วิธีการย้ายข้างเนาะกรณีนี้เนี่ยไอ้ฝั่งเราจะให้ x ตรงนี้อยู่แค่ตัวเดียวใช่ไหมคะเราก็ย้ายหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะลบด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนาะทำไมถึงเป็นลบเพราะว่าฝั่งนี้เป็นบวกใช่ไหมคะย้ายไปอีกฝั่งเครื่องหมายต้องเปลี่ยนนะคะกลายเป็นลบเนาะก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ นะคะเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเก้าลบด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าลบด้วยหนึ่งร้อยหกสิบสี่ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะยี่สิบห้าถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้น x กำลังสองจะเท่ากับยี่สิบห้านะคะเราตอบได้หรือยังเอ่ย อ่ะยังนะคะเนื่องจากโจทย์ที่เขาถามเนี่ยเขาถามแค่ x นะคะยังไม่เราเพราะฉะนั้นเราต้องถอดรากนะคะอ่ะ ถอดรากยี่สิบห้านะคะถอดออกมาได้นะคะก็คือเท่าไหร่คะ x เดียวก็จะเหลือห้านั่นเองเนาะเพราะว่าห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้านะคะเราก็จะได้คำตอบตรงนี้เป็นห้านั่นเองนะอ่ะเป็นไงคะเรื่อง เรื่องพีทาโกรัสไม่ยากเลยนะคะเพียงแค่ว่าเรา รู้สูตรนะคะจับให้ได้นะคะว่าสูตรคืออะไรนะทบทวนสูตรอีกหนึ่งครั้งนะคะก็คือ ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองจะเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกกันนะโอเคค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย